ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราได้จัดทำข้อคิดคติธรรมสอนใจ เพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมอนุโมทนาบุญ กดไลค์กดแชร์ การให้ทานด้วยธรรมะ เป็นการช่วยคนให้เกิดปัญญา พ้นทุกข์มีสุข จึงควรให้ธรรมทาน เพราะถือเป็นทานที่ได้บุญสูงสุด สำหรับเรื่องที่เราจะนำมาฝากกันในวันนี้ เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ หมอปลายทำนายดวงตามวันเกิด คนวันเสาร์เจ้ากรรมนายเวรรุมเร้า ส่วนคนวันอาทิตย์ สุดปัง วาจาสิทธิ์ อย่าไปแช่งใครเป็นอันขาด มีสิทธิ์จะถูกรางวัลใหญ่ หมอปลายพรายกระซิบได้ทำนายดวงตามวันเกิด รวมถึงสิ่งที่พญายมราชฝากเตือนในช่วงหลังสงกรานต์จนถึงสิ้นปีนี้ เริ่มจากผู้ที่เกิดวันจันทร์ ระวังเพื่อนร่วมงานจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ห้ามพูดถึงบุคคลที่สาม การพูดจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดยิ่งขึ้น ให้อยู่เงียบๆไว้ปลอดภัยที่สุด เตือนคนรักเก่าที่กลับมา คนรักเก่าคือเจ้ากรรมนายเวรที่หมดรักกันไปแล้ว แต่กลับดึงขึ้นมา ทำให้เวรกรรมเก่ากลับมา คิดให้ดีในเรื่องของความรัก ผู้ที่เกิดวันอังคาร ระวังเรื่องการปวดตาและใช้สายตา กระจกตา ใครใส่คอนแทคเลนส์ต้องระวัง ความรักมีเรื่องให้วุ่นวายตลอดเวลา มีคนเข้ามาในชีวิตหลายคน เจ้ากรรมนายเวรของความรัก ท่านยมสอนเสมอว่า คบเป็นเพื่อนก่อน แล้วค่อยเลือกว่าใครดีที่สุด คนวันอังคารต้องค่อยๆเลือก เจอปุ๊บ รักปั๊บ แล้วจะเสียดาย ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน เจ้านายจะรักมีความเมตตาเอ็นดูมากเป็นพิเศษ อาจจะได้รับโปรเจกต์อะไรดีๆ แต่มักมีปัญหาเรื่องศักยภาพ หรือต้องการความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง แนะนำว่าให้ผูกมิตรกับคนรอบข้างให้ดี อาจจะต้องมีคนช่วย ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน แนะนำให้ไหว้พระราหูและพระพรหมและให้ไหว้คู่กัน การเงินจะดีขึ้นมาก ส่วนความรักเสน่ห์แรง ระวังคนที่เข้ามาจะเข้ามามากกว่า1 ถึง 2 คน ระวังเรื่องของความหลายใจนิดหนึ่ง ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องงานค่อนข้างดีแต่ระวังเรื่องการที่จะมีคนเข้ามาขัดขวางในเรื่องของตำแหน่งและการเงินดวงพร้อมจะพุ่งแต่มีศัตรูมาขัดขวางแนะนำให้ไหว้เจ้าที่ที่ทำงาน ผู้ที่เกิดวันศุกร์ มีเรื่องของงานและเรื่องของครอบครัวให้หนักใจอะไรที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวกระจายให้คนอื่นไปอาจจะรับภาระหนักเกินไป อาจเสียเงินเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ ระวังเรื่องถูกตัดแข้งตัดขาหรือเรียกว่าโดนแย่งซีนอาจมีเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเรื่องของลาภลอยปีนี้ไม่มีให้ทำงานหาเงินไปก่อนคนวันเสาร์ช่วงปีนี้จะโดนเจ้ากรรมนายเวรค่อนข้างเยอะให้ปล่อยปลาแนะนำให้ปล่อยปลาหมอกับปลาดุกผสมกันให้ได้47ตัวหรือกี่ตัวก็ได้แต่ต้องลงท้ายด้วยเลข7และกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรถ้าไม่กรวดน้ำจะไม่ได้ผลถือว่าเททิ้งฟรีๆผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการงานดีมากๆทำอะไรก็สำเร็จเป็นช่วงของวาจาสิทธิ์อย่าไปแช่งใครถ้าเขาเป็นขึ้นมาแล้วระวังจะเรื่องใหญ่ส่วนอยากได้อะไรให้พูดสิ่งดีๆแล้วสิ่งดีๆจะกลับเข้ามาหาคุณเองมีสิทธิ์จะถูกรางวัล นอกจากนี้หมอปลายยังแนะนำสีมงคลเสริมดวงประจำปี 2565 ใช้เรียกทรัพย์ให้ยอดขายพุ่งสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่วางแผนกำลังจะตกแต่งร้านใหม่โดยสำหรับเลขที่มีในร้านค้าแล้วจะปังในปีนี้คือเลข 9 เลข 5 และเลข 2 ส่วนเลขที่มีปัญหาใครที่มีเลขพวกนี้อยู่ให้เอาทองไปแปะที่เลขนั้นคือเลข 1 เลข 7 และเลข 0 ถ้ามีอยู่เปลี่ยนไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องกลุ้มใจสวดคาถายอดพระกันไตรปิฎก1จบในตอนเช้าเวลา 9 นาฬิกาแล้วใช้ทองคำเปลวอธิษฐานขอให้เจ้าที่เจ้าทางคอยช่วยเหลือให้บ้านหลังนี้หรือที่ทำงานที่นี่หรือที่อยู่ที่นี่หรือร้านค้าแห่งนี้มีแต่ความเฮงความปังความร่ำรวยอะไรที่ไม่ดีขอให้เจ้าที่ช่วยชำระล้างให้ด้วยแล้วก็เอาทองไปแปะมีอยู่กี่ตัวให้แปะให้หมดเลยแล้วก็เอาน้ำมนต์ไปขอที่วัดมาก็ได้มาพรมหน้าบ้านเวลาอยู่บ้านหรือว่าทำธุรกิจหมอปลายแนะนำให้จุดธูปไหว้พระ3 ดอกไหว้เจ้าที่เยอะๆจะช่วยเสริมความปังให้มากกว่าเดิม โดยธูปจะเป็นตัวสื่อถึงท่านและขอพร ท่านจะรับรู้และให้ความเมตตาเอ็นดูเรา จะได้ตามที่เราขอ แต่เมื่อไรที่เราสนใจจะขอ แต่ไม่จุดธูปบอกท่าน ท่านก็จะไม่สนใจในคำขอเช่นกัน จุดธูปเรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ถูกองค์ เรียกให้ถูกระดับชั้น เท่านี้คุณขออะไรคุณก็ได้ 16 ดอกไหว้เทพ 5 ดอก 6 ดอก 9 ดอก ไหว้เจ้าที่ เท่านี้คุณจะสมความปรารถนาแล้ว ส่วนอีกท่านหนึ่งคือสินแสเป็นหนึ่ง ก็พูดถึงสีมงคล สีสุดปัง ทำมาค้าขึ้นในปี 2565 ต้องบอกเลย 5 สีนี้มาแรง 5 สีทรงพลัง นำ 5 สีนี้มาตกแต่งร้าน มาทำโบชัว มาทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งนำ 5 สีนี้มาจัดร้านจะช่วยเสริมความปังอย่างแน่นอน มีสีทอง สีน้ำตาล สีขาว สีดำ และสีแดง สีทองเปรียบเสมือนความก้าวหน้าและความรุ่งเรือง สีน้ำตาลเป็นสีเชื่อมต่อผู้ใหญ่เอ็นดู สีขาวมีความสุขความเจริญ สีดำเป็นสีอำนาจบารมี ตำแหน่งหน้าที่การงานเพิ่มพูนขึ้น ส่วนสีแดง ความรักและความเมตตา 5 สีนี้ปังอย่างแน่นอนสำหรับพ่อค้าแม่ขายค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูล หมอปลายพรายกระซิบ และสินแสอาจารย์เป็นหนึ่งมาณที่นี้ หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับประโยชน์ข้อคิดจากเรื่องนี้ได้ไม่มากก็น้อย ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ